ภาพหนึ่งภาพอาจมีความน่าสนใจ และมีเรื่องราวในตัวของมันเอง แต่ภาพสองภาพขึ้นไปที่เปรียบเทียบกัน อาจสร้างความสนใจให้คุณได้มากกว่า ไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบให้เห็นถึงความแตกต่างในช่วงเวลา หรือสถานการณ์ที่แตกต่างกันก็ตาม วันนี้ hon hot จะขอพาทุกท่านไปชมภาพเปรียบเทียบของสิ่งของต่างๆ ที่มีความน่าสนใจ และมันอาจทำให้คุณได้เห็นเรื่องราว และสิ่งต่างๆ ในมุมที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน ก็เป็นได้ค่ะ 1. ฝูงแกะก่อนและหลังถูกตัดขน มันก็จะดูโล่งๆ แปลกๆ หน่อยค่ะ 2. งูจงอางไทยอายุ 17 ปี เปรียบเทียบกับตอนอายุ 3 สัปดาห์ค่ะ 3. หลังจากเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมทำให้น้ำได้พัดพามดสายพันธุ์ใหม่เข้ามาในพื้นที่ และนี่คือการเปรียบเทียบกับมดขนาดปกติค่ะ 4. น้ำตกฮาวาซูในแอริโซนา เวลาปกติกับตอนที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วม 5. ทองคำและเงิน เปรียบเทียบในราคาที่เท่ากันคือ 5,000 ดอลลาร์ ซึ่งอัตราเปรียบเทียบทองคำ1ออนซ์จะเท่ากับเงิน 110 ออนซ์ค่ะ 6. นักข่าวโทรทัศน์ที่เราเห็นเบื้องหลังกับเบื้องหน้า แตกต่างกันแค่ไหน 7. ภาพถ่ายทั้งสองถูกถ่ายด้วยกล้องตัวเดิม แต่แตกต่างกันเกือบ 150 ปีค่ะ 8. รูปปั้นในพิพิธภัณฑ์ปอมเปอี ในปีคศ 79 เปรียบเทียบกับมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก เจ้าของ Facebook ค่ะ 9. นี่คือพลังของการแต่งหน้า 10. วันเดียวกันในชิคาโก ตอนเช้า 9:30 น.เปรียบเทียบกับตอน 11:30 น.ค่ะ 11. น็อตที่ยึดไม้สะพานเอาไว้ในจุดที่ห่างจากทะเล เปรียบเทียบกับน็อตตัวที่อยู่ใกล้ทะเลค่ะ 12. พิพิธภัณฑ์นี้แสดงให้เห็นถึงผลของน้ำที่กัดกร่อนหินเป็นเวลา 50 ปี 25 ปี และ 15 ปีค่ะ 13 ขนาดของไข่นกอีมู เปรียบเทียบกับขนาดของไข่ไก่ค่ะ 14 คอนแทคเลนส์ของเธอสีเข้มขึ้น เวลาที่อยู่ท่ามกลางแสงอาทิตย์ นี่คือภาพเปรียบเทียบค่ะ 15 ความแตกต่างของขาหลังจากถูกเข้าเฝือกเป็นเวลา1 เดือนค่ะ 16 วงจรชีวิตของตัวต่อ 17 เปรียบเทียบเลมอนกับมะนาว เวลาที่ใส่ลงไปในน้ำ เลมอนจะลอยน้ำ แต่มะนาวจะจมน้ำค่ะ 18 ธนบัตร 100 ใบ เปรียบเทียบระหว่างธนบัตรที่เสียหาย ธนบัตรที่ใช้หมุนเวียนกัน และธนบัตรใหม่ค่ะ 19 เปรียบเทียบปริมาณสตรอเบอรี่ในซีเรียล2กล่อง 20 ภาพเอ็กซเรย์เปรียบเทียบกันระหว่างมือแพนด้ากับมือมนุษย์ค่ะ 21 ริมชายฝั่งดันโบกันในออสเตรเลียหลังเกิดไฟป่า สองภาพนี้ถูกถ่ายห่างกันเพียง1 สัปดาห์เท่านั้น 22 ภาพของคุณยายวัย 61 ปี กับหลานสาวอายุ 12 ปี ที่ถูกตัดต่อรวมกันคนละครึ่ง เปรียบเทียบให้เห็นว่าทั้งคู่เหมือนกันแค่ไหนค่ะ 23 เจ้าตูบตัวนี้ตอนอายุได้4 สัปดาห์ กับตอนที่โตเต็มวัย จะเห็นได้ว่ามันโตขึ้นมากขนาดไหน เมื่อเทียบกับตุ๊กตาตัวโปรดค่ะ 24 ต้นกระบองเพชรบางชนิด อาจมีอายุยืนยาวได้ถึง 200-300 ปี และมีความสูงได้ถึง 60 ฟุตค่ะ 25 ที่ดินที่ถูกไฟป่าเผาไหม้ไปเมื่อ 10 สัปดาห์ก่อน กับตอนนี้หลังจากเจอฝนตกหนักมาเป็นเวลานานกว่าสัปดาห์ค่ะ 26 ลูกนกฮัมมิงเบิร์ดเปรียบเทียบกับขนาดของราสเบอร์รี่ค่ะ 27 มนุษย์เปรียบเทียบกับต้นสนยักษ์ซีควอยาในช่วงฤดูหนาวค่ะ 28 ผ้าคลุมกันปาปารัสซี่ที่ทำให้การถ่ายภาพโดยการใช้แฟลชได้ผลลัพธ์ออกมาแบบนี้ค่ะ 29 มือของมนุษย์เปรียบเทียบกับอุ้งเท้าของเสือค่ะ 30 หนุ่มช่างภาพชาวอินเดียถ่ายภาพท้องฟ้ายามค่ำคืนแบบปกติ เปรียบเทียบกับการใช้เทคนิค stacking ด้วยการถ่ายภาพมากกว่า 120 ภาพค่ะ 31 ชายหนุ่มที่ใส่เสื้อตัวเดิม ที่เพิ่มเติมคือน้ำหนักหายไปกว่า 100 กิโลกรัมค่ะ 32 หุ่นจำลองของเควซานโคทัสเปรียบเทียบกับชายที่สูง 1.8 เมตร นี่คือสิ่งมีชีวิตบินได้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยอาศัยอยู่บนโลกใบนี้ค่ะ 33 ภาพวาดที่ถูกวาดขึ้นในปี 1892 กับสถานที่ของจริงของภาพนี้ในปี 2020 ค่ะ 34 ความแตกต่างของสภาพอากาศที่ห่างกันเพียงแค่ 15 นาที จากช่วงเวลา 14:30 น.ถึง 14:45 น.ค่ะ 35 ความแตกต่างระหว่างข้าวโพดในยุคปัจจุบัน กับข้าวโพดในยุคที่ยังไม่ถูกมนุษย์นำมาเพาะปลูกค่ะ